แม้ไม่มีสัญชาติไทย แต่ใจล่ายันนะแรงงานชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมา ก็เป็นหนึ่งในพนักงานร้านอาหารย่านตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทุกคน เพื่อเตรียมยกระดับมาตรฐานสาธารณสุข ตามแผนการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้
มั่นใจขึ้นหน่อย ก่อนหน้านี้ไม่ได้ฉีดเนาะ คนอื่นเพื่อนๆฉีดหมดแล้ว
จากนี้เราต้องระวังตัวยังไงบ้างไหมครับ
ก็ระวังระมัดระวังช่วงนี้ หลังจากเลิกงานก็กลับห้องก็ไม่ออกไปไหนเลย
ครับ
อยู่แต่ห้องแล้วก็มาทำงาน อาหารก็ทานนี่ไป เราไม่ต้องไปไหนแล้ว
อันนี้เป็นวัคซีนที่ได้ได้ฟรีเนาะ
ฟรีครับ
ได้
ธุรกิจร้านอาหารและสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่ มีพนักงานมากกว่าหมื่นคน ในจำนวนนี้เป็นแรงงานข้ามชาติร้อยละยี่สิบ ทั้งหมดถือเป็นกลุ่มเป้าหมายรับการฉีดวัคซีน เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ลูกค้า ล่าสุดมีพนักงานได้รับการฉีดวัคซีนแล้วกว่า สองพัน คน
พอติดเรื่องของต่างด้าวเนี่ย มันก็ทำให้ได้แค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ภายหลังเนี่ยทางจังหวัดเชียงใหม่ก็อนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามารับวัคซีนก็เป็นทางออกที่ดีนะฮะในการที่จะทำให้ ร้านอาหารในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีร้านที่ได้รับเครื่องหมายชาพลัสหรือว่าร้านที่ มีการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่แรงงานข้ามชาติในจังหวัดเชียงใหม่อีกจำนวนไม่น้อย ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน แรงงานในระบบประกันสังคมที่ลงทะเบียนรับวัคซีนส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการยืนยันวันเวลาฉีดวัคซีน ขณะที่แรงงานในภาคธุรกิจอื่นๆหลายคนยังมีรายได้ลดลง เพราะนายจ้างลดปริมาณงาน และต้องพึ่งพาการรับแจกอาหารจากองค์กรและประชาชน จึงไม่มีเงินซื้อวัคซีนทางเลือกที่นายจ้างจัดหามาให้
คือเขาก็ถ้าไม่ฉีดก็ไม่มีงานทำอะเขาก็ต้องจำเป็นต้องฉีดอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะคุยกับเขาเนาะเขาก็ว่าอย่างงี้ <chuckles> ค่ะ
มีต้องจ่ายตังค์เองไหมครับ
ต้องจ่ายตังเองก็มีค่ะมี
มันเป็นภาระมากไหมครับ
เป็นภาระมากค่ะสำหรับแรงงานตอนนี้เนาะเพราะว่ามันตกงานกันอยู่อะบางคนไม่มีงานทำเลยมันอย่างไอ้เพื่อนๆบางคนก็ยังตกงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ในเชียงใหม่เนี่ยมันมี บริษัทที่มีเงื่อน สร้างเป็นเงื่อนไขในการจ้างงานว่า ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนเราก็จะไม่รับคุณทำงานอย่างเงี้ยเช่นบริษัทรับเหมาทำความสะอาดอย่างเงี้ย ทำความสะอาดตามสถานที่ราชการตามมหาวิทยาลัยตามโรงพยาบาลเงี้ยถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนเขาจะไม่รับทำงานก็ต้องยอมไปฉีดเงี้ย แล้วก็บางบริษัทก็ได้ฉีดฟรีบางบริษัทก็ต้องเสียเงินเองเงี้ย
ท่ามกลางความพยายามในการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด แต่ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติก็ยังมีข้อกังวลภาวะไม่พึงประสงค์ และการขาดข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีน จัดหางานจังหวัดเชียงใหม่สำรวจความต้องการวัคซีนของกลุ่มแรงงานต่างชาติที่มีใบอนุญาตทำงาน หนึ่งแสนสามหมื่น คน ซึ่งเป็นแรงงานสามสัญชาติ แปดหมื่น คน พบว่ามีแรงงานต้องการฉีดวัคซีนเพียง หนึ่งหมื่น คนเท่านั้น